ปู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เดินทางมาหาปู่เทพนะครับปู่เทพศรีสะเกษนะครับ
เทพเมืองศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ นั่งคุยกับปู่นะครับนั่ง
แม่เก้าอี้ให้หน่อย
อันนี้ก็เลยเดินทางมา
เอาเก้าอี้ให้หน่อย
อ๋อ
วันนี้
เอาลงมาไม่ได้
มาไม่ได้มีได้ทั้งตู้
ไม่
โทรศัพท์บัตรประชาชนใบธนาคาร
จะได้แต่รถ
อืม
ออกมาบ้างรถ
พอดีรถคันนี้จอดอยู่ตรงนี้
มอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถยนต์ สองคัน
มอเตอร์ไซค์จะออกมาได้ทะเบียนอะไรนะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่เหลืออยู่ทะเบียนอะไรครับ
เออหกสี่สองสี่ค่ะ
หกสี่สอง
หกสี่สองสี่ที่โดนไฟไหม้
ใช่ที่ไหม้นะ
ไม่ไม่ไม่หมด
ไหม้หมดข้างๆ
อืมหกสี่สองสี่นะ
อืมและอีกคันหนึ่งก็ที่ไม่โดนก็คือ หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
แล้วก็มีอีก คันหนึ่งก็คือสองแปดแปดศูนย์
อืม
และคันนี้อะไรนะ
สามสองสองหก
สามสอง
ซี อาร์ วี
สามสองสองหก
สี่คัน
อ๋อ ขณะที่ไฟไหม้แล้วปู่ก็ได้ไปที่หลักกิโลใช่ไหมคะวันนั้น
เราไปหลักกิโลวันนั้นไปเม็ดสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือวันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อ ค่ะ แล้วก็หลังจากห่างหายไปสามเดือน
สามเดือน
ปู่ก็เดินทางไปที่หลักกิโลอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เป็นเป็นงวดแรก
ค่ะ
เป็นงวดแรก
ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะ งวดแรกก็ปู่ก็ตะโกนบอกอย่างดัง ๆ เลยนะคะ ที่หลักกิโลเนาะ
ครับก็เน้นไปที่บุญบารมีสี่เก้าเก้าสี่
ค่ะ ค่ะ
และตัวรองลงมาก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
แต่งวดนี้ก็ปู่น่าจะไปตะโกนบอกเหมือนเดิมนะ
ก็ด้วยบุญบันดาลถ้าเป็นบุญบันดาลมันไม่มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอนนะลูก
ค่ะ
นอกจากบุญบันดาล สติมาปัญญาเกิด หัวใจของพุทธที่เก้าก็คือยัตตมหายานแห่งศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ
เป็นที่ตั้ง ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตาม ทางฝ่าย ยูทูบ เราทุกช่อง
ค่ะ
ก็ขอ อานิสงส์ในครั้งนี้จงเป็นข้างเป็นหลังตนทั้งหมด
ค่ะ สำหรับวันที่ วันที่แปดเนาะปู่เนาะ
วันที่แปดเวลา
ปู่ก็จะไป
สิบเจ็ดหรือสิบถึงสิบหกนาฬิกาปู่จะไปสิบ สิบ สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกาปู่จะเข้าไปที่ลานอโศก
ค่ะ
นะลานอโศก
ก็จะไปไป
ปู่ย่าตายายเรา
ไปปล่อยค่ะ ไปปล่อยตัวเด็ดๆที่นู่นใช่ไหมคะ
ก็จะเปิดโชคลาภให้กับ
ค่ะ
ทางช่อง YouTube เราหรือ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ก็ฝาก ติดตามและพ่อแม่พี่น้องเราฝากติดตามนะเป็นบุญบันดาล มันก็คือว่าละ มันก็มีได้มีเสียทุกคณาจารย์ที่เป็นไปหัน กับเป็นมนุษย์โลกนำกันเป็นปุถุชนนำกัน ผมมีอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ขอให้มีสติตั้งไว้มีปัญญาตั้งไว้มันก็จะเกิดความสุขความเจริญ ในบั้นปลายของสัจธรรมของมนุษย์โลก
ค่ะ
เอฟ ซีกดติดตามไว้นะครับ
ค่ะ เอฟ ซีก็
หรือว่าใครอยากจะ
พิมพ์รอนะคะ ท่านผู้ชม
ร่วม ช่วยเหลือปู่ ในไฟไหม้ครั้งนี้ก็ปู่จะมีเบอร์โทรไหม
มีฮะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรของปู่ก็ศูนย์แปดสอง แปดหกสี่ศูนย์ห้าห้าแปดของแม่บ้าน
ในบ้านบอกเลยครับเลย
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งดังๆค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับแม่ครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับโทรได้เลยนะครับโทรมาถาม
ค่ะโทรได้เลยค่ะ
โทรมาว่าบางช่องมันจะใช้หมายเลขบัญชีไม่ได้นะก็ต้องอาศัยโทรมาถามก่อน
ค่ะ
ครับนะครับ กูไม่มีอะไรจะปล่อยนิดๆบอกตัวเดียวไม่มีเลย
ตัวเดียววันนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นวันปฐมฤกษ์ที่ทางหน่วยงานทุกภาคส่วนทุกองค์กร ที่ท่านเข้ามาน้อมด้วยศรัทธาสายทานแห่งบุญกรรมและสายทานแห่งอานิสงส์ แห่ง บรพิตรที่จะบังเกิดในอานิสงส์ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นถึงจังหวัด หรือภาคส่วนเบื้องบนท่าน วันนี้ก็อัฏฐมหายานจักตนังภุมาสิทธิกัมมังมหาพุทโธ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือจะเป็นแก้วมณีโชติอำนาจวาสนา ปู่ก็บอกว่าเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดปีเป็นอรหังมหาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธทาสมหายาน ก็ยืนอยู่ที่ เจ็ดหกเจ็ดเก้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้าวันนี้นะ
เจ็ดวันนี้เจ็ดหกเจ็ด
ตัวเดิมที่ปู่ปล่อยเนาะ
ใช่ตัวเดิม
เก้า
อืม
ที่ปูปล่อย
เจ็ดหกเจ็ดเก้าวันนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ที่ปล่อยเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
ไปย้ำวัน
นะคะ ตัวเดิม
วันที่แปดไปย้ำอีกทีหนึ่งรอตาติดตามเยอะนะ เอฟ ซี ติดตามวันที่แปดนะดูนะตอนเย็น
ครับ ถ้าบังเกิดก็ให้มีเสียงสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวทางช่องเราและ
ฟังเสียง
เอฟ ซี เราผู้ติดตาม เชิญกับฝาก
ครับทางนี้ก็ท้ายนี้ขอบคุณ
อานิสงส์ แห่งบุญกรรม จงคิดดีทำดีประกอบดี ให้เกิดวิริยามหาพุทโธข่ายร่วมมาผิด คิดในสิ่งที่เจริญคิดในสิ่งที่บังเกิดข่ายกุศลจิต กูกับบ่มีอย่างหลายในเมื่อมันเกิดไปแล้วเราก็ต้องตั้ง
ค่ะ
จิตอธิษฐาน จิตมั่นในคุณค่าคุณงามความดีมีความอดทนอดกัน ใส่ปัญญาเป็นทางเดิน มือนั่นก็คือสิบังเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ขอฝาก หน่วยงานทุกช่อง
ครับขอบคุณปู่มากครับผมเดี๋ยวปู่จะได้ไปเตรียมงาน
เอฟซีทุก องค์กรสาธุ
ค่ะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ปูก็อ่าให้เป็นแนวทางไปก่อนนะคะ เป็น อ่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าตัวเดิมนะคะ ที่อ่าปูตะโกน อ่าบอกนะคะ ที่หลักกิโลเป็นเสียงสวรรค์นะคะ ท่านผู้ชมเก้าสี่สี่เก้าเต็มๆนะคะ แล้วก็ อ่างวดนี้นะคะ ก็ยังให้ตัวเดิมเจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะคะ เป็นหัวขึ้นเป็นหัวลงนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ ให้ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้รับชมนะคะ ทางช่อง มณี channel แล้วก็ทาง YouTube เพจ มณี channel นะคะ ก็พิมพ์คำว่ารอนะคะ วันที่แปดนะคะ ก็เจอกันที่หลักกิโลกับ อ่าปู่เทพเสียงสวรรค์ปู่เทพศรีสะเกษนะคะปู่เทพเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้านะคะประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ รอติดตามนะคะค่ะในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
แม่เก้าอี้ให้หน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นมา
เอาเก้าอี้ให้หน่อย
เห็นปู่บอกว่าวันนี้จะมีโครงการอะไรนะปู่
เป็นโครงการ
มี
เป็นโครงการของพระราชทานถุงยังชีพค่ะ
พระราชทาน
อืม
ของผู้ว่า
ถุงยางชีพผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับมอบถุงยางชีพ
ใช่ค่ะ เก้าอี้
จาก ไอ้นี่แหละ อะไรนะ ราชสัญลักษณ์ของ
อันนี้ก็
รอสิบ
รอสิบขั้น ซึ่งเป็น ในพระราชานุเคราะห์
เล่าเรื่องราวของไฟไหม้ให้ฟังนิดนึงเป็นไป เป็นไปยังไงวันนั้นเราฟังไม่ชัดเจนเนาะที่ไปหลักกิโล
เหตุเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะห้าทุ่มเกือบหกทุ่ม เอ่อแมวเขาข่วนประตูเกาประตู ค่ะก็เลยออกมาเปิด
เรียก
ไฟมันมันลามอยู่ประมาณเท่านี้เป็นวงๆอยู่ก็เลยลงมาเรียกท่านให้ไปไปดับไฟ ทีนี้มันดับไม่ได้เพราะมัน มันไวค่ะ
อืม
มันเร็วมาก เร็ว
เอ่อ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อย
ดับเพลิงออกมานั้นคือหมดแล้ว
บ่
หมดทั้งชั้นแล้วค่ะ
ค่ะมีกี่ชั้นคะทั้งหมด
สองค่ะ
สองชั้น
บ้านไม้บ้านปูน
นะครับขออนุญาตในส่วนของ
เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่ง
ผู้ประสบนะครับภัยนะครับ
อ๋อครึ่งไม้ครึ่งปูน
เรียนเชิญนะครับมาซ้อม รับของพระราชทานด้วยนะครับเรียนเชิญด้านล่างเลยนะครับ
โอเคครับทำด้วยเนาะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ งั้นก็ปูก็ไปที่หลักกิโล
ก็จะเป็นวันที่ แปดช่วงเย็นๆห้าหกโมงเย็น นะ ตามที่ทาง หน่วยงานยูทูบเรา ได้นิมนต์เชิญ
ไปกดติดตามรอปูที่แปดเย็น
ครับวันที่ แปด ช่วงห้าหกโมงเย็น
ในบ้านเลขที่ปูที่ไฟไหม้บ้านเลขที่อะไรนะที่นี่
ห้าสิบเก้าค่ะห้าสิบเก้าหมู่สี่
เก้าโมงสี่
ห้าสิบเก้าหมู่สี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เก้า เก้าห้าสี่เอาไปเลย ปูมีฝันอะไรไหมครับหลังจากที่ไปหลักกิโล
หลังจากไปหลักกิโลฝันเห็นคนแก่นะลูก ฝันเห็นแก่แล้วก็เห็น เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์โลกเราเยอะแยะเลย ที่ว่าเหมือนมีกิจกรรมอะไรสักอย่าง แล้วก็มี เปรียบเสมือนสายทาน สายทานก็คือลำห้วยลำหนองลำคลองลำบึง
อืม
ก็คิดว่า มีร้อนและก็คงมีเย็น และก็คงมีเศวตฉัตรที่แหละที่บังเกิดขึ้น ในเหตุการณ์ จะรวมถึงผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะเป็นจิตวิญญาณสังขารของปู่ย่าตายายเราไหม หรือจะเป็นอานิสงส์จากแรงศรัทธา ผู้มีจิตอนุเคราะห์แห่งอัคคีภัย หรือ ทุกภาคส่วนของสายงาน ตั้งแต่พื้นฐาน ในท้องถิ่นเรารวมถึง คณะจังหวัด ตลอดถึง หน่วยงาน ที่ท่านได้รับมอบลงมาก็คือเป็นถุงยังชีพ ก็นับเป็นบุญบันดาลและก็ขอขอบคุณ มายังทุกภาคส่วนทุกองค์กรตลอดทั้งทีมงาน YouTube เราและก็ เอฟ ซี ในสิ่ง นี้และก็ขอขอบคุณล่วงหน้า ทุก คณะญาติทุกสายบุญ
ไฟไหม้ไหม้หมดหมดเลยเนาะคือตอนสุดท้ายที่ไฟไหม้ ไม่เหลือเลย
หมดหมด